แล้วความเจ๋งอยู่ตรงไหนรู้ป่ะ ชิ้นส่วนแต่ละอย่างไม่ได้เป็นชิ้นใหม่นะมุก เป็นชิ้นจากปีนั้นเลย
Okay, let's go.
สวัสดีครับ ผมดอนนะฮะจากดีพนรัตน์หนึ่งเก้าเก้าเก้าครับ วันนี้คุณอยู่กับ Mercedes-Benz สองแปดศูนย์ SEL ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่งหก ผมไม่ค่อยเห็นโฉมนี้เลย ไม่แน่ใจว่าหลายคนเคยเห็นในอัปเดตสต็อกก่อนหน้านั้นหลายปีไหม เพราะว่าเคยมาจอดแต่ยังไม่ได้ขายนะครับ เรามาดูทรงกันดีกว่าสำหรับใครชอบสีหรือเปล่าผมไม่รู้ แต่สีแบบนี้แม่งโคตรเหมาะกับทั้งล้อ ทั้งชุดแต่งทั้งไฟทั้งทรงของเขาทั้ง body ของเขาเลย ไฟหน้าเนี่ยเป็นจุดที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งแปลกดีนะ ไฟหน้าใส่กิ้งนะ ไฟมุมส้มเนี่ยส้มว้าวมากนะครับ ทุกอย่างเนี่ยใหม่กิ๊บหมดเลย ไม่มีตำหนิเลยกระจังหน้าโครเมียมเงาวิ้งเลยนะครับ แล้วก็ซีซี่พลาสติกเนี่ยไม่มีแตกหักเลยสักนิดเดียวนะ ทะเบียนสวยมาก เจ็ดหกเก้า นะครับ มาดูไฟอีกด้านหนึ่ง ไฟหน้าใสกิ้งไม่มีแตกหักไม่มีแรงตายด้านใน ไฟมุมก็ส้มมากนะครับ แล้วก็สิ่งที่พี่ชอบว่าอะไรกันชนหน้า คือ คือพี่ไม่รู้ทำไมพี่ต้องชอบนะ อาจจะเป็นเพราะมันสองชั้นหรือเปล่าไม่รู้ แต่ทำให้เรารู้สึกแบบเฮ้ยแม่งแปลกดีว่ะ แม่งดูแบบมันไม่ได้ร่วมสมัยนะ แต่มันดูแบบ ถ้าเป็นกันชนธรรมดาที่ไม่มีอันนี้ขึ้นมานะ พี่จะรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งธรรมดาเลยนะครับ โอเคมาดูด้านข้างกัน ช่องไฟกับเหลี่ยมสันต่างๆเนี่ยคมกริบเลยนะ ยางเนี่ยเขาเรียกว่ายางขอบขาว ล้อแม็กเนี่ยเป็นล้อแม็กสเปคเดิมๆแบบนี้เลย ถ้าเป็นล้อกระทะแม่งแม่งจะไม่มีความสวยเลย ต้องเป็นล้อแบบนี้นะฮะ อย่างนี้เท่านั้นเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญกว่าคิ้วเนี่ยก็คือด้านล่างกาบด้านล่างเนี่ยเงาวิ้งนะครับ เงาจนแบบเห็นว่าสะท้อนเห็นมือพี่เลยทำให้รถเนี่ยดูดีมีเสน่ห์มากๆนะครับ ต่อไปมาดูคิ้ว คิ้วนะครับ ครบหมดเลยทั้งห้าอันมุกคิ้วตรงนี้อาจจะไม่งอไม่หักใช่ปะแต่ถ้าตรงเนี้ยตรงเนี้ยพวกเนี้ยมันถอดได้นะ แต่ถ้าพวกเนี้ยหายไปก็หมดเสน่ห์เหมือนกัน ฝาปิดเนี่ยเห็นปะของคิ้วมีครบหมดเลย แล้วหลังจากนั้นเรามาดูตรงไหนต่อ เรามาดูว่าท้ายห้อยไหม ท้ายไม่ห้อยนะ บางคนเอาไปโหลดวัยรุ่นสมัยนี้แต่ไม่ใช่ตัวแบบนี้จะเป็นตัว ดับเบิลยู หนึ่งสองสาม เอาไปโหลด ติดพื้นอาจจะสวยมีเสน่ห์ไปอีกแบบหนึ่งแต่อันนี้แบบ original เดิมๆเลยนะ เสมอกันมาก แล้วสิ่งที่พี่ชอบที่สุดก็คือ interior ด้านใน สีแดงคล้ายๆพอร์ชสมัยนี้เลยนะครับ แต่ถามว่าสมัยนู้นมีสีแบบนี้ไหม มีกับรถหรูๆ ไปดูกันต่อนะ กันชนท้ายนะครับ เงาวิ้งเลยนะ ไม่มีเบียดยางตรงนี้ก็เหมือนกัน ไม่มีรอยเบียดเสาไฟฟ้า ไม่มีเบียดอะไรสักนิดเดียว ด้านล่างนะฮะข้างในเนี่ยบางคนอาจจะงงว่าเขาวางลังกระดาษไว้ทำไมเพราะว่าเขาไม่อยากให้ตรงนี้นะครับข้างข้างล่างเขาเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูหน่อยเนี่ยเปื้อนอะไรเนี่ยนะไม่อยากให้เปื้อนไม่อยากให้โดนสิ่งสกปรกอะไรเลยนะครับอันนี้เดิมๆหมดเลยเห็นไหม เดิมหมดเลยเดิมก็คือไม่มีชนเลยสักนิดเดียวนะครับ กันสนิมพ่นเรียบร้อยแล้วนะ โอเคแล้วก็อันนี้นะครับด้านล่างนะ ยางอะไร ยางอะไรสวยมากมุกดูเป็นสีดำอ่ะ เฮ้ยสวยมากสวยมากน่าเอาไปแต่งแต่งเหมือนกันนะยางอะไรสีดำอ่ะ สวยมากนะครับพร้อมกับยางใหม่เลยนะก็คือรถคันนี้เอาไปเนี่ยคุณได้ใช้เลย พี่ไม่อยากจะบอกว่าต้องเป็นคนแบบไหนในการซื้อรถแบบนี้เอาเป็นว่าถ้าเรามีเงินบางคนก็จะกวนประสาทบอกว่ามีเงินซ่อมด้วยใช่ไหม คุณเลิกคิดแบบนั้นได้แล้วนี่มันยุคไหนแล้วคุณมีเงินคุณซื้อไปขับรถเนี่ย ใช้ไป ห้าหก ปีอ่ะแม่งก็ต้องพังถ้าไม่รักษาหรือยังไงรักษาไงมันก็ต้องมีพังบ้างนะครับใครที่คิดว่าผมอาจจะไม่ค่อยมีเงินมากแต่ผมแม่งเกษียณแล้วเก้าสิบห้าแล้วหรือว่าอายุเท่าไหร่เนี่ยมัน มันใกล้ที่จะลงลงแล้วถ้าพูดแรงๆเนี่ย เราขอขับรถที่เราชอบสักครั้งในชีวิตสองปีสุดท้ายได้ไหมผมไม่ได้แช่งแต่ว่าหลังจากคุณหายไปในโลกนี้เนี่ย มันก็ไม่ได้มีใครสรรเสริญคุณนะว่าคุณเป็นคนประหยัดแค่ไหนนะครับ หรือต่อให้คุณยังอยู่ในโลกนี้ไม่มีใครสนใจว่าคุณจะประหยัดหรือ หรือบ้าของแบรนด์เนมหรือว่าบ้าของแพงแค่ไหนเขาว่าแล้วมันทำไมอ่ะมันจะทำให้เราตายทันทีหรืออะไรเหรอ เราต้องทำให้คนอื่นรักหรือเชิดชูเราตลอดเวลาขนาดนั้นเลยเหรอ ตามใจตัวเองเหอะสุดท้ายตามใจตัวเองเหอะเพราะเราไม่รู้ว่าชาติหน้าแม่งมีจริงไหมนะครับใครมีเงินไม่ต้องรอให้เป็นข้าราชการไม่ต้องรออะไรทั้งสิ้นมีเงินพร้อมซื้อแล้วไม่ลำบากคนข้างหลังไม่ลำบากตัวเอง จัดแม่งเลยต่อให้คุณซื้อคันนี้แล้วคุณจะไปกินก๋วยเตี๋ยวข้างทางหรือคุณจะขับไปเทศบาลแล้วคุณขึ้นรถขยะปุ๊บทำงานของคุณเรื่องของคุณดิหรือต่อให้คุณขับไปในรัฐสภา แล้วคุณขึ้นไป เป็นนักการเมืองหรือทำอะไรของคุณ คนด่าคุณเฮ้ยรถแม่งโกงเขามารถนู่นนี่เขามาแต่ถ้าเรื่องจริงมันไม่ใช่อย่างนั้นแล้วไม่มีหลักฐานอะไรพิสูจน์คุณได้เรื่องของคุณดิ นะครับไปดูกันต่อ ทรงรถเนี่ยกับ detail ต่างๆเนี่ยเป๊ะมากๆเลยนะ แล้วสำคัญอีกอย่างหนึ่งรถคันนี้ไม่มีฟิล์มฟิล์มใสมันต้องแบบนี้มุกมันถึงจะเหมาะมันถึงจะดีมันถึงจะทำให้คนรู้สึกว่าโอ้โหแม่งโคตรสวยเพราะเขามองมาจากข้างนอกใช่ไหมโอ้โหเบาะแม่งสีแดงเลือดหมูหรือสีแดงแบบเลือดนกฮัมมิงเบิร์ดอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหโคตรสวยเลย แล้วกระจกเดิมหมดแล้วขอบขอบแบบนี้ก็สำคัญแล้วเขามีให้หมดเลย ผมจะสรุปให้ฟัง ตอนนี้ยังพูดไม่จบรถคันนี้เป็นรถเขาเรียกไม่ใช่รถกาลาดเขาเรียกว่ารถที่ถูก เอาชิ้นส่วนต่างๆของรถหลายคันมาประกอบ ทำให้กลายเป็นรถคลาสสิกแบบนี้แล้วความเจ๋งอยู่ตรงไหนรู้ป่ะชิ้นส่วนแต่ละอย่างไม่ได้เป็นชิ้นใหม่นะมุก เป็นชิ้นจากปีนั้นเลย สุดยอดไหม คือถ้าชิ้นใหม่เหรอ ใครก็ใส่ได้แต่ชิ้นจากปีนั้นแล้วเป็นของแท้มุก โอ้แม่งโคตรโคตรดีเลยนะครับ โอเค โครเมียมเงาวิ้งครบหมดเลยนะ แล้วก็กาบพร้อมปิดตูด ปิดท้ายนะครับ ครบหมดเลยทั้งห้าชิ้นมุก แม่งเป็นอะไรคือที่สุดเลยนะ แล้วอันนี้คือความลับของโลกนี้ รู้ไหมคันนี้เกียร์อะไร โอ้โห เกียร์ออโต้ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยหายาก เพราะยังไม่ได้รับการยอมรับเข้าใจปะใครขับรถเกียร์ออโต้สมัยก่อน เฮ้ยแปลก เหมือนเครื่องดีเซลสมัยก่อนหูแย่ว่ะ แต่เดี๋ยวนี้ออโต้หรือเครื่องดีเซลเนี่ย โคตรหายากเลยนะ กับรถแบบนี้นะครับ มันกลายเป็นรถที่มีมูลค่ามากเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าขับง่ายขึ้น ไม่เหมือนเกียร์ธรรมดาที่แบบต้องใส่คาต้องเบิ้ลต้องอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ออโต้นะ ใครก็ขับได้นะครับ เรามาดูภายในกันเลยดีกว่า คุณดูแผงประตูดิ พี่นึกว่าหลุดมาจากฮอลลีวูด สวยมาก สวยมากหรูใช่ปะหรูแบบเขาเรียกว่าอะไรที่พันชอบพูด old money โคตรดูดี แล้วอันนี้ที่ที่เขี่ยบุหรี่นะครับ ที่เขี่ยบุหรี่ดูดีมาก เงาวิ้งเลยเห็นปะ
หนังไม่มีแตก
หนังไม่มีแตกเลยสักนิดเดียว ไม่มีฉีกขาด ไม่มีสกปรกเลย แล้วมุกดูนี่ดิ พลาสติกอยู่ครบหมดเลย เห็นปะเขาเก็บรายละเอียดได้ดีมาก สุดท้ายนี้คุณดูเบาะดิโอ้เบาะแม่งไม่มีขาดไม่พอไม่มียับ แล้วคันนี้ใช้แค่คนเดียวคือนั่งขับแค่คนเดียว แทบไม่ได้ให้ลูกเมียนั่งนะครับ แล้วอันนี้คิดว่าสวยแล้วใช่ปะนี่เปิดได้เห็นไหมช่องเนี่ยเปิดได้ ผมขอนั่งให้เป็นบุญบอททอมผมหน่อย อะไร ไม่เช็ดก่อนไงเช็ดก่อนนะครับ นี่คือวิธีแห่งประวัติศาสตร์นะ พี่จะเข้าแล้วนะ พี่จะเข้าแล้วนะโอ้มันให้ความรู้สึกจริง เหมือนเราเป็นคนร่ำรวยมหาเศรษฐี ระดับมิติอะไม่ใช่ระดับโลกระดับมิติ มุกพี่ลืมให้ดูอีกอย่างว่ะ ดูดิ ไม่มีห้อยอะมุก แล้วที่จับอันเนี้ย ที่โหนบาร์น้อง ยังอยู่ครบหมดเลยทั้งสี่อัน แล้วอันนี้อยู่ครบไม่พอนะครับ รอบๆเนี่ยพลาสติก เอ้ยไม่ใช่พลาสติกโครเมียม รอบๆเหล็กเหล็กรอบๆเนี่ย ที่เป็นหัวท้ายหน้านะ ยังอยู่ครบหมดเลยนะครับ รักษาได้ดีมากมุก สวยนะ คิดซะว่าเราซื้อเวลา เราไม่สามารถย้อนกลับไปซื้อรถป้ายแดงแบบนี้ได้นะครับ หรือว่าคุณอาจจะได้โครงมา คุณต้องเสียรถกี่คัน ถึงจะได้อะไหล่แต่ละชิ้นให้ครบถ้วนเท่านี้ ใช้เวลานานแค่ไหน ใช้เวลาฟิตเครื่อง ใช้เวลาฟิตเกียร์ ใช้เวลาทำทุกอย่างก่อนที่รถจะออกมาขับได้แบบนี้นานแค่ไหนล่ะมุก เราใช้เวลานานมากนะครับ กว่าจะได้มาคันหนึ่ง กว่าเสียทั้งเวลาทั้งทุกอย่างทั้งค่าต่างๆ คันนี้ในราคาสี่แสนกว่าทำให้คุณสามารถกลับไปนึกถึงอดีต เสพความหรูหราสมัยก่อนได้ โดยที่คุณไม่ต้องเสียเวลาเลยทั้งสิ้นนะครับ พลาสติกตรงนี้ก็ยังอยู่ครบ แล้วที่พี่อยากให้มุกดูกับทุกคนดูเห็นแอร์ปะเห็นแอร์กับวิทยุปะแม่งโคตรคลาสแม่งโคตรคลาสเลยครับ คลาสมากๆ พี่ไม่รู้ว่าจะบรรยายยังไงให้มัน ให้มันดีกว่านี้นะครับ แล้วการจะเปิดไอเนี่ย เปิดอย่างเงี้ย ต้องต้องดันอย่างงี้นะปึ๊บอย่างนี้แล้วเปิดมา อาจจะเปิดยากหน่อยนะนะครับ นี่อึบดูคอนโซลหน้าดิ
ไม่มีริ้วรอย
ไม่มีสักนิดเดียว ลายไม้ อาจจะไม่ใช่ลายไม้ดำแบบที่ผมชอบนะครับ แต่ก็ฉ่ำฉ่ำสวยเลยนะ มุกดูกระจก จิ๋วเดียวเอง เชฟโบ ไฟยังใช้ได้อยู่เลยเห็นปะ
ไฟเดิมๆเลย
เดิม เห็นปะใช้ได้มีการเล่นดูดิ มีการเล่นลีลาเยอะ ดูลีลาเยอะ เห็นปะลีลาเขาเยอะ อันนี้อ่อน อันนี้ปิด อันนี้เยอะ เห็นปะมุก แม่งแจ๋วว่ะ โอ้โห สุดๆเลยว่ะปามุกดูอีกสองด้านเราจะจบแล้ว แล้วพี่จะปล่อยเราเป็นอิสระ ไปเว้ย ความเจ๋งของรถคลาสสิกคือเวลาเราเล่นสีเล่นอะไรใช่ปะมันจะแบบซอกมันจะได้อารมณ์มากเห็นปะพวงมาลัยก็ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ มุก คอนโซลหน้าก็ให้ดูแล้วนะครับ เบาะไม่มีขาดไม่มีไม่มีตำหนิเลยนะครับ ชีวิตหนึ่งอะมุก คือรถใหม่ๆเราจะซื้อตอนไหนก็ได้ แต่รถแบบเนี้ยเวลาจะเปิดฝากระโปรงให้อย่างนี้นะ ที่เปิดอยู่ตรงนี้ปุ๊บ โอเคนะครับก็ อันนี้คือห้องเครื่อง นะครับ เดิม เดิม เดิมหมดเลย อันนี้ นะแผ่นแผ่นเพจนะครับเผื่อใครอยากจะดูก็มาดูได้นะ เดิมเดิมไม่มีชนเลย คันนี้ ผมคงไม่ต้องพูดนะแต่ว่าเก็บสีอยู่แล้วนะครับใครก็รู้ เครื่องเดิมของ Mercedes-Benz เลยนะครับ พวกชิ้นแบบนี้ก็เป็นของเดิมนะอยู่ครบหมดเลยนะ พลาสติกอย่างเงี้ย นะครับ ก็สำหรับคันนี้นะครับ Mercedes-Benz คันนี้ ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่งหก เนี่ย ปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก นะครับ ผมเดาว่าจะเป็นรถที่ เก็บรักษาอย่างเดียวเลยมุกรู้ว่าไมล์เท่าไหร่ ไมล์แปดหมื่นเก้า นะครับไมล์แปดหมื่นเก้านะปีหนึ่งเก้าเจ็ดหก ราคาธรรมดามาก สี่แสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทจะได้คันนี้ไปครอง บางคนบอกผมมีรถแลกได้ไหมไม่มีปัญหาเอาสองคันมาแลกได้ไหมไม่มีปัญหานะครับ มาลองขับได้นะครับ ที่รามคำแหงหนึ่งร้อยหกสิบสี่ริมถนนใหญ่ติดปั๊ม พี ที โคตรสมบูรณ์แบบเลยนะสำหรับคันนี้แล้วก็แอดเลยที่ แอดไซ เอ วงกลม D D สามสี่ นะครับคุณจะเจอผมมุกพันอยู่ที่นั่นแล้วก็คุยกันได้ขอรูปเพิ่มขอรายละเอียดอะไรได้หมดเลยนะ แล้วก็มาลองขับได้ยินดีเลยนะครับไม่ต้องคิดว่าตัวเอง ไม่เป็นรถหรือว่าใดๆทั้งสิ้นนะครับเราสุดท้ายเราก็ต้องฝึก วันนี้ประมาณนี้ขอบคุณผู้คุณผู้คุณมากนะครับสวัสดีครับ